อันนี้โซนปลาโต ได้เดือนกว่าๆครับ
ครับ
ประมาณเดือนครึ่งเกือบ2 เดือน
ทำมากี่ปีแล้วพี่
ประมาณ 4-5 ปีครับ
พี่เป็นคนพื้นเพที่นี่เลย
ไม่ใช่ครับนครสวรรค์
อ๋อ แล้วมาเจอที่นี่ได้ไงหรือมา
มาอยู่กับแฟน
กับแฟนหรือแฟนทำงานที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
โอ้ที่นี่ตรงนี้มันเหมาะมากเลยนะตรงนู้นเป็นคลองอาหารปลาก็ไปสอยๆเอา
ใช่ครับ
สาหร่ายก็สอยเอาสาหร่ายพี่สอยเอาใช่ไหมเนี่ย สอย
สาหร่ายใช่ครับ เราเอามา ในสาหร่ายทั้งหมดเดี๋ยวมาแค่กิ่งเดียวครับ
<laughs> จริงป่ะพี่โอ้โห โคตรคุ้มเลยอะ
แค่ <laughs> กิ่งเดียวครับเดือนก็กว่าครับ รักไข่ครับ ปลามันคือมันธรรมชาติมันก็รักไข่
โอ้พี่พลเนี่ยตอนเนี้ยแล้วปกติแล้วมีลูกค้าแวะมาที่บ้านบ่อยไหมพี่
ก็มาเกือบได้ทั้งหมดครับผมไม่มีความลับครับ
เขาก็บอกบางทีครับ
ที่นี่ลุยครับอันนี้จะเป็นโซนของปลายักษ์ครับปลายักษ์เพิ่งจะเริ่มทำครับ นี่ปลา1 เดือนครับ
คือโซนของ
โซนของปลาจับแล้วครับเป็นพวกแฟนซี
อืม อืม
อันนี้ปลาจับแล้วคัดแล้วครับรอล้างบ่ออย่างเดียว
อืม แล้วพี่เชื่อไหมโซนอย่างเงี้ย ไอเนี่ยไอทรงอย่างเงี้ยมาแล้วก็อย่างหนึ่งผมงงมากเลยผมเรียกไอปลาหัวถอก
อ๋อ
ไม่รู้มันมาฟาร์มพี่สนุกป่ะ
มันจะเป็น อินโด100ครับนำเข้ามาแล้วก็มาเพาะครับ
อืม
แต่ตัวนี้มันโตแล้ว
อันนี้สายพี่นำเข้ามาปกตินำ
แต่ว่าผ่าน
อันนี้คืออะไรพวก marble นะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นพวกที่ เราทำรัดครับที่พวกที่จะทำให้เป็นสีแปลกๆใหม่ๆครับ
อ๋อแต่ว่าตัวเมียนี่คือดงตัวเมียอยู่ด้วยกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เรื่องของ
ตัวเนี้ย มันเป็น ทุกอย่างเราต้องมีการทดลองครับไอ้พวกอย่างเงี้ยคือ ที่คนส่วนใหญ่สงสัยแล้วจะต้องมาถามคำถามเราเลยต้องลองให้เขาก่อนครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแม่พันธุ์ที่เป็น super yellow เข้ากับ marble เหลืองแล้วมันจะออกมาเป็นสีอะไรเนี่ยครับ มันจะออกมาเป็นแดงเพราะว่า สีเหลืองมันเป็นยีนด้อยพอโดนยีนอื่นเข้าไปปุ๊บมันจะกลับไปเป็นยีนเด่นมันก็คือสีแดง
อืม อืม
ยังไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับ ประมาณ 7-8 วัน จะเป็นเนื้อเหลืองแบบจ๋าๆเลย
คอกหนึ่งติดประมาณกี่
ก็ ถ้าเกิดเอาจริงๆเราดูแลมันจริงๆก็ประมาณ700 ถึง 1,200 ครับ
เราอยู่1,200
ครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูแลหรือว่าเพาะแบบผ่านๆก็อยู่ที่ประมาณ300 กว่า
แล้ว700นี่ต้องทำยังไงครับ
มันไม่ได้ทำไงแล้วครับเราเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่พร้อมเท่านั้นเองครับ
อ๋อมีพ่อแม่พันธุ์ที่พร้อม
คือคนส่วนใหญ่จะบอกว่าต้องเทียบกี่วันอะไรยังไง
อืม
ปลานะมันมีไข่อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
อืม
ทีเนี้ย ที่เขาเอาไปเทียบคือทำให้มันชินกันมันจะได้ไม่กัดกัน
อืม
แต่ ถ้าเกิดเราเอาลงได้เอาลงเลยได้ครับแต่ว่าที่มันต้องกว้างเป็นอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ครับ
ต้องที่กว้าง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นที่แคบอยู่ในขันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เทียบเนี่ยมันกัดกัน
อืม กัดกัน
ครับตัวเมียอาจตายหรือว่าช้ำมากครับ
อืม
มันให้ไข่จริงแต่ว่าตัวเมียช้ำอาจตายเลย
เอาเลย
ครับ แต่ถ้าเป็นที่กว้างเนี่ยตัวเมียมีที่หลบครับพอมัน ว่ายไปว่ายมาพอตัวผู้ ทำวอร์ดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอตัวเมียพร้อมมันว่ายเข้าหาเองครับ
ไม่ไหว
ใช่ครับ
และให้พ่อเลี้ยงไหม
พ่อเนี่ย พอเอาตัวเมียออกแล้ว เราปล่อยพ่อเลยยาวเลยก็ได้ครับหรือว่าจะ7 วันแล้วพอลูกว่ายน้ำแข็งแรงแล้วเอาออกก็ได้ครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่กับ ลูกมันได้ ถึงโตถึง 3-4 เดือนหรือเป็น10
โตเลย
เดือนครับนี่อย่างตัวอย่าง
อืม
อันนี้ปลาเดือน
ไม่ไปดูเลย
ครับแต่ว่า ยังไม่ได้เอาพ่อปลาออกเลยนี่พ่อปลา นี่
ยังไม่เอาพ่อปลาออกอ๋อ
นี่ครับ คือพ่อปลาไอ้ที่เขาว่าพ่อปลาจะกินไข่ไหมถ้าเกิดเราไม่เอาออก คือ มันจะไม่กินลูกของมันเด็ดขาดถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรรบกวนมันครับ
อืม
ถ้าเกิดมันเป็นธรรมชาติจริงๆมันดูแลลูกมันเต็มที่ครับ
โอ้โห
ไม่ต้องไปกลัวว่ายังไงพอเราเพาะออกมาเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ที่เล็กเนี่ยครับ ประมาณ3 วันเราให้ลายแดงก่อน1 มื้อ
อืม
พอเสร็จแล้วอ่ะ4 วันเนี่ยเราจับเทใส่กระมังใหญ่นี่เลยไม่ต้องกลัวมันหมุนหรือว่าจมน้ำตายอะไรมันเป็น
ก็ไปพร้อมพ่อเลย
ใช่ครับ เทเลยเนี่ยเอามาเทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราคอยเพิ่มน้ำขึ้น
อ๋อ
ระดับแรกเราไม่ต้องปล่อยน้ำสูงขนาดนี้ใส่4 นิ้วก่อน เสร็จแล้วเราค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้นเรื่อยๆครับทุกวันทุกวันทุกวันจนสูง
อยู่ยันโต
อยู่โตครับอยู่ถึงโต นี่เตรียมจะรักไข่ <laughs> มันสมบูรณ์ครับ
อากาศร้อนคนไม่ชอบแต่ปลาชอบนะ ใช่อากาศอย่างเงี้ยปลาชอบมาก
น้ำนี่เราไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนครับเติมเพิ่มอย่างเดียว
เติมเพิ่มอย่างเดียว
ใช่ครับคือ คนเลี้ยงปลากัดส่วนใหญ่อะ ปลาสวยงามอะ จะ ถ่ายน้ำ แล้วก็พอถึงประมาณเดือนครึ่งเขาจะจับแยกใส่ขวดเพื่อฟอร์ม แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงรวมเนี่ยอย่างเงี้ยไปจนถึง2 เดือน3 เดือน4 เดือนเนี่ยถ้าเราไม่เอามือลงไปกวนเนี่ยครับ มันไม่กัดกัน ถ้าเกิดใครเคยเล่นสายกัดเนี่ย สังเกตดูไหมว่าปลาสายกัดเนี่ยกว่าเขาจะเอาขึ้นจากบ่อเนี่ยประมาณ 7-8 เดือนแล้วเอามาลองเอาไปกัดกัน ปลายังตัวสวยกลิ้งอยู่เลยเพราะเขาไม่กวนครับ เหมือนกันมันเป็นปลากัดเหมือนกันเราจะต้องไม่กวนมันให้อาหารมันเติมน้ำมันแต่ว่าไม่เอามือลงไปกวนมัน เท่านั้นเองครับมันก็จะไม่กัดแล้วก็ เครื่องมันก็จะสวยอยู่2 เดือนมันก็ยังสวย3 เดือนมันก็ยังสวยครับ
ก็คือมันจะไม่กัดกัน
ใช่ครับ
โอ้ขาวปุ๊เลย
เนี่ยมันจะไม่กัดกัน ธรรมดาปลาขนาดนี้มันก็จะเริ่มสอยกันแล้ว
นี่ก็คือคอกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้แยกแล้วครับเพราะว่ากระมังหนึ่งจะต้องแยกออกไปครับเพราะถ้าเกิดว่า
แยก อันนี้พี่แยกคู่เมียตอนกี่อายุเท่าไหร่
แล้วแต่ครับถ้ากระป๋องเราว่างเราเริ่มแยกครับ
แล้วแต่ อ๋อ
เพราะว่าปลาผมไม่กลัวมันกัดกัน
อืม
เพราะผมไม่กวนมันอยู่แล้วครับ
แล้วอาหารให้อะไร
ไรแดงอย่างเดียวครับ
ไรแดงเดียว
ใช่ ไม่ใช่ไรแดงอย่างเดียวไรแดงด้วยกับอาหารเม็ดด้วยครับเพราะว่าผมเป็นอาหารธรรมชาติ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าธรรมชาติวันนั้นไม่ให้เราก็ต้องเป็นอาหารเม็ดหยอดไปแทน
ตอนเพาะพี่เพาะในถังเลย
เพาะในทางสีครับ
ถังสีนี่เลย
โซนเพาะจะอยู่ทางแถบนู้นครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่เพาะครับ
พอเพาะเสร็จแล้วก็มาใส่ถังนี้
ใช่ครับเพาะเสร็จก็มาเทใส่นี่
พร้อมพ่อมาเลย
เนี่ยครับเนี่ย โทษครับ นี่พอปลาก็อยู่นี่ เราค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้นเรื่อยๆครับทีแรกอย่าใส่สูงครับ เทลงไปเลยไม่ต้องกลัวครับ ถ้าปลาจมน้ำเราก็ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วครับ
แล้ว ถัง20นี่ใช้น้ำลึกไหมตอนเพาะ
ใช้น้ำสูง4 นิ้วครับ
4 นิ้ว
ครับ4 ถึง 6 นิ้วครับอย่าเกินนี้
อ๋อ
ถ้าเกินนี้พ่อปลาจะเหนื่อยแล้วก็ ไม่เลี้ยงลูกครับ
แล้วใส่อะไรไปบ้างไหม
เราขยำใบหูกวาง ขยำใบหูกวางที่แห้งๆครับขยำให้เป็นป่นๆเลยไม่ต้องใส่เป็นใบครับป่นๆแล้วโรยโรยโรยข้างหน้าไว้ไม่ต้องไปคนไม่ต้องมือลงไปคนครับ
โรย แค่นั้นเอง
ใช่ แล้วก็ปล่อยพ่อแม่ปลาลงไป ของอีกวันประมาณ3 โมงเช้ามันก็จะเริ่มรัดกันครับประมาณ3 ทุ่มแล้วก็ไฟมาส่องดูถ้าตัวไหนรัดแล้วก็เอาตัวเมียออก โดนหลัง ก่อนจะเป็นหูช้างทั้งหมดแต่ตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็น มัสตาร์ดกับ พวก copper yellow ตัวใหญ่
นี้มีตัวอะไรมากินเลย
มีครับหนู
หนู
ใช่ครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วนี่ มันจะมี ปลากัดหูช้างสายพันธุ์ NHD ครับ มันกินหมดเลย มันกินหมดทุกกระป๋องเลย เราให้อาหารอย่างเดียวไม่ทันดูให้อาหารเปิดน้ำเนี่ยเปิด มันก็ไหลเราก็ไม่ได้ดู เสร็จแล้วพอจะจับขายจบเลย
แล้วเปลี่ยนน้ำยังไงพี่
เนี่ยครับเปลี่ยนน้ำระบบน้ำล้นครับ
เราใช้ น้ำล้น
ใช่ครับ น้ำก็จะลดลงไปแต่ว่าการเจาะรู เราจะต้องเจาะเป็นทางเดียวกัน เจาะเป็นแนวเดียวกันแล้ววาง ให้เป็นแนวเดียวกันครับถ้าเราวางเข้าหากันอย่างนี้ เวลาน้ำมันล้นมันล้นเข้าหากันปุ๊บถ้าตัวนี้ป่วยล้นก็หาตัวนี้ตัวนี้ป่วย ครับ
แค่นี้นะ
ครับ
โอ้ copper
ครับ copper mustard ครับ เป็นปลาที่ นิ่งแล้วครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นปลาหลุดแต่ที่นี่ทำให้นิ่งแล้วครับ
คือออก copper มาหมดทุกตัวเลย
ใช่ครับ ตอนนี้ที่ในคอกหนึ่งก็จะมี silver mustard คือพวกสีเงินที่เป็นมัสตาร์ดครับแล้วก็ copper mustard ที่เป็น สอดไส้โก ครับสอดไส้สีทองตัวเป็น copper ตอนนี้กำลังมาแรงมากครับ ตัวนี้จับขึ้นหมดแล้วครับ ครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็จะมาโซนบ่อแล้วครับ ที่จริงก็ค่อยๆไล่ไป ประมาณถ้าเกิดว่าขวดเราพร้อมแล้วเราก็จับขึ้นมา เคาะ เหมือนกันเจาะเหมือนกันครับ เจาะในแทงหน้าในแนวเดียวกันแล้ววางไปในแนวเดียวกัน เวลาเปลี่ยนน้ำก็กดน้ำลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายที่ลูกค้ามาดูแล้วก็ไปจากเรา
ครับเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับตัวนี้ จะเป็น สายพันธุ์ที่ ฟาร์มเพาะออกมาแล้วก็พัฒนาออกมาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชูโรงของฟาร์ม ของ Phon Betta Thailand
อันนี้คือ copper มัตตะ
มาตาดครับ คือเราพัฒนามาจากปลาแบบนี้ เสร็จแล้วหลุดมาเป็นแบบนี้ตัวเดียว แล้วเรา ไล่ F เอาครับแต่เดี๋ยวไล่ F เดี๋ยวค่อยบอกอีกที
ปลาคึกดีทุกตัว
คือ
อืม
อันนี้น้ำอะไร
น้ำบาดาลครับ ใส่โดยตรงไม่ได้พักครับ มันฟุกพอดี
น้ำบาดาล
ถ้าเป็นน้ำประปาเราต้องพักอย่างน้อย 2-3 วันนะครับ
เหลือง
ถ้าเกิดจะทำสายเหลืองนี่เลยครับเพราะว่าเนื้อเหลืองจีเลยครับ แต่ว่า
ไม่ตัวเมียนี่หว่า
ตัวเมียครับ
เออ
อันนี้ตัวเมียมาเบิ้ล นี่ตัวเมีย
จะใส่เหลืองนี่ต้องเอาเหลืองนี้
ใช่ครับ
แล้วตัวผู้
ตัวผู้กับสีเหลืองเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราสีส้มได้ครับเนื้อส้มเนื้อเหลืองเนี่ยครับถ้าเนื้อแดงมันจะออกมาเป็นตามสีครับส้มเหลืองแดง แต่อย่าเอาไปเข้ากับสีเดียวครับไม่ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่ PM มาถามอยากจะได้ตัวเมียสีเหลืองครับเอาไปทำสายเหลือง
เอาตัวผู้เหลืองเข้ากลายเป็นแดงอย่างนี้
จะเอาตัวเมียสีเหลืองครับที่หางเปิดเด้งๆ